การอ่านแผนภูมิรูปภาพ มาดูตัวอย่างกันนะคะ บ้านปุ้ยปลูกมะเขือเทศจำหน่ายตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม มีข้อมูลดังนี้ อ่ะก็จะมีส่วนที่เป็นของ เดือนทั้งห้าเดือนนะคะ และเห็นไหมคะรูปภาพ อ่า ซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยตรงไหนลูก ก็คือข้างล่างสุดเลยค่ะ นั่นก็คือกำหนดให้ อ่า หนึ่งรูปเนี่ยแทนจำนวนมะเขือเทศ สามสิบ ลูก นั่นแสดงว่า รูปหนึ่งรูปนั้น มีค่าเป็น สามสิบ ลูกนะคะ ฉะนั้นเราต้องมาหาดูว่าในแต่ละตารางเนี่ย มันมีจำนวนเท่าไหร่กันแน่นะคะ อ่ะ เริ่มที่พฤษภาคมนะคะ เพราะอะไรมันน้อยสุดนะคะ อ่ะ ทำยังไงเอ่ย วิธีที่หนึ่ง อ่ะ เราก็เอา สามสิบ ไปบวกกับ สามสิบ ถูกไหมคะ เพราะว่าหนึ่งรูปเนี่ยมันเท่ากับ สามสิบ ลูกใช่ไหม แล้วพฤษภาคมมีกี่ลูกเอ่ย สองลูก ฉะนั้น สามสิบ บวก สามสิบ เท่ากับ หกสิบ นะคะ ต่อไปเมษายน อ่า เมษายนเนี่ยก็เอา สามสิบ บวก สามสิบ บวก สามสิบ แต่ สุดท้ายเลยก็คืออะไร มันเป็นครึ่งลูกนะคะ เราจะไปบวก สามสิบ ไม่ได้ โอเคไหม ตรงนี้ครึ่งหนึ่งของ สามสิบ คือ สิบห้า นะคะ อ่า มันก็เลยเป็น บวกกันแล้วได้ หนึ่งร้อยห้า ลูกนะคะ อ่ะ มีนาคม อ่า มีนาคมเนี่ย ครูจะสอนวิธีที่สอง คือทำยังไง ก็เอา สี่ เนี่ยไปคูณกับ สามสิบ นะคะ สี่ คือมาจากไหน ก็คือ สี่ ลูกนั่นเอง รูปก็คือ สี่ ลูกนะคะ แล้วไปคูณกับ สามสิบ อ่า สามสิบ ก็จากที่โจทย์กำหนดนะคะ ก็จะกลายเป็น สี่ คูณ สามสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยหก เออ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ต่อไปกุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์ก็ ใช้วิธีที่สองได้เลยนะคะ ก็จะเป็น ห้า รูปถูกไหม ห้า คูณ สามสิบ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า แล้วมกราคมเดือน อ่า เดือนที่หนึ่งใช่ไหม เยอะสุดเลย อ่า ก็เอาทั้งหมดคือ หก รูป อ่า ทำไมครูถึงคิดหกรูปก่อนคะ เพราะว่ามัน เต็มภาพถูกไหม อืม แล้วกลายเป็น หก คูณ สามสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยแแปดสิบ แต่เราจะตอบแค่นี้ไม่ได้นะ เพราะว่ายังมีอีกครึ่งลูก ถูกไหม อ่า ครึ่งลูกคือเท่าไหร่ สิบห้า นั่นเอง จากนั้นให้เราเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปบวกกับ สิบห้า นะคะ รวมกันแล้วจะได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โอเค ไปกัน ไปต่อกันเลย อ่า ต่อไปก็จะเป็นส่วนของคำถามนะคะ โจทย์ข้อหนึ่งว่า อ่า มะเขือเทศหนึ่งรูป อ่า เต็มรูปเลยนะ จะแทนจำนวนมะเขือเทศกี่ลูกเอ่ย อ่า ก็ไปดูที่โจทย์กำหนดนะคะ เขากำหนดอะไรมาให้ เขากำหนดรูปหนึ่งรูปเนี่ย มะเขือเทศแทนจำนวนมะเขือเทศ สามสิบ ลูก ฉะนั้นเราจะตอบ สามสิบ ลูกนะคะ ต่อไป มะเขือเทศแค่ครึ่งลูกเท่านั้น อ่า เราจะแทนจำนวนมะเขือเทศ สิบห้า ลูกนะคะ พวกครึ่งหนึ่งของ สามสิบ มันคือ สิบห้า นะลูก ต่อไปข้อสอง เดือนกุมภาพันธ์ อ่า ไปดูที่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ จำหน่ายมะเขือเทศได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกนะคะ ข้อสาม เดือนมีนาคม จำหน่ายมะเขือเทศได้ จุดๆๆ เดือนพฤษภาคมอยู่ เจอคำว่าอยู่แบบนี้ เขาให้เปรียบเทียบค่ะ เออ ระหว่างมีนาคมกับเมษา เอ่อ กับพฤษภาคมนะคะ มีนาคมเนี่ย เก็บได้กี่ลูกคะ จำหน่ายได้กี่ลูก หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกนะคะ อ่า แล้วพฤษภาคม อ่า ไปดูที่พฤษภาคม จำหน่ายได้ หกสิบ นะคะ ฉะนั้นเดือนมีนาคมเนี่ย จะต้องจำหน่ายมากกว่าเดือนพฤษภาคมอยู่กี่ลูกคะ อ่า เราก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ไปลบกับ หกสิบ จะได้คำตอบว่า หกสิบ ลูกนะคะ ต่อไปข้อสี่ เดือนเมษายน อ่า จำหน่าย จะต้องจำหน่ายมะเขือเทศอีก จุดๆๆ ลูกจึงจะเท่ากับเดือนมีนาคม เราก็ไปดูที่เมษายนลูก มันคือ หนึ่งร้อยห้า ลูกถูกไหม จากนั้นมีนาคมล่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูก อ่า ซึ่งเมษายนจะต้องจำหน่ายอีกเท่าไหร่คะ ถึงจะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า ตอนนี้มีอยู่แล้ว หนึ่งร้อยห้า ฉะนั้นอีก สิบห้า ลูกนะคะ จึงจะเท่ากับเดือนมีนาคม โอเคไหมตรงนี้ อ่า อย่าลืมนะคะ ช่วยกดติดตามแล้วก็ subscribe นะคะ ช่องครูดาจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะลูก